สวัสดีค่ะ หลังจากเราไปกรุงเทพมานะคะ เราก็มาแวะวัดหลวงปู่โตค่ะ
แล้วมาทำอะไร
วันนี้เราก็จะมาให้อาหารปลานะคะ
อ่า
ดูนะคะปลา
โอ้ไอเดียไอเดียไอเดียเห็นไหมคะ
อุ้ยปลาตัวใหญ่
ตัวใหญ่มาก
นี่อยู่จะให้คืน นี่ผ่านมาเลยค่ะปลาตัวใหญ่
มีปลาอะไรบ้าง ปลาสวาย
มีปลาสวายกับปลาอันซีปลาอะไร
ปลาดุก
มีปลาดุก
และปลานิลปลาตะเพียน
มีหลายชนิดแล้วก็มีห่านมีห่าน เขาเรียกว่าอะไร
โอ้สองอันก็มีของขึ้นก็มีเหมือนกัน
อ่ะโอเค เดี๋ยวไปดูที่อื่นบอกไปดูไปไหว้หลวงปู่ก่อน
เดี๋ยวจะไปไหว้หลวงปู่โตกันนะคะ ไปกันเลย เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาดูห่านอยู่ที่วัดหลวงปู่โตนะคะห่านสีดำค่ะใครเคยเห็นบ้างคะเคยเห็นแต่ห่านสีขาวหนูสมัยก็ยังไม่เคยเห็นเลย
อ่ะเอา ฟัง น่ารักไหม อ่า โอ้โหมันมีสองตัวด้วย
เสียง มันมีเสียงด้วยเหรอ
เออ
เสียง
นั่นไง
ห่านมันจะแย่งปลาไหมมันไม่แย่ง
โอเค
เดี๋ยวกลัวไหม
โอเค
บ๊ายบายค่ะ
วัดหลวงพระพุทธจารย์โตพี่น้องเบิ้งครับ อุ้ยบักคักเลยผม ชึบโอ้ย
เดี๋ยวมันหล่นลงไป ไอเดียตื่นเต้นไหมไอเดียเห็นไหมถ่ายเอาไอเดียหน่อยค่ะคุณพ่อ วันนี้น้องไอเดียมาดูปลาค่ะ ไอเดียอย่ายื่นมือลงไปนะคะ ดูปลาตัว
ไม่เอาโทรศัพท์
ครับ
มันแบบ
นู่นปลา วันนี้น้องสมายและครอบครัวนะคะ น้องสมายน้องไอเดียพร้อมพี่ไอด้วยนะคะ ร่วมถวายที่ดินนะคะ พร้อมครอบครัวจ้าเอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ ร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ วันนี้น้องสมายมาทำบุญนะคะ พามาดูหลวงปู่โตนะคะ องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเลยค่ะ สาธุค่ะ ไอเดียสาธุค่ะก่อน สาธุค่ะ